สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเอ็นดูเราเถอะ ครับ ช่องเอ็นดูเราเถอะวันนี้ก็มาปักเบ็ดอีกคือเก่านะครับเนาะ เบ็ด 15 หลัง ก็ปักได้หลังหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ ปักเสร็จหลังหนึ่งแล้ว เหยื่อเขียดอีโม่คือเก่าครับ มาซ้ำหมายเก่านะครับเนาะ มื้อนั้นน้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งแล้วก็เฮามาใส่ มาไต่ยามมื้อคืน ก็น้ำมันก็ขึ้นคือเก่า มื้อนั้นเฮาก็ได้อยู่ครับ ถือว่าบ่แห้วเนาะครับเนาะ เฮาก็เลยมาซ้ำเบิ่งอีก แต่มื้อนี้เฮาสิมาใส่ฝั่งพี้เนาะครับ เทื่อแล้วเฮาใส่ฝั่งอยู่ฝั่งพุ้น นี่นะครับเนาะ เทื่อแรกเฮาใส่ มื้อนั้นเฮาใส่อยู่ฝั่งพุ้นเนาะครับเนาะ น้ำมันแห้งลง จั่งใดล่ะ มันแห้งคราวเดียวครับ แห้งบ่ถึงชั่วโมงมันก็ขึ้นมาอีกคือเก่า แสดงว่าฝายทางลุ่มมันแตกเนาะครับเนาะ ฝายทางใต้พุ้น นี่นะครับ เอาก็ใส่เสร็จหลังหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปเรื่อยๆ ครับ หม่องปลาค่อมันสิอยู่ ก็ออกมาซะเย็นเลยเนาะครับเนาะ มื้อนี้ตะเว็นก็ตกดินแล้วครับ เห็นบ่ครับ ตะเว็นครับ โอ้ เห็นนะครับ เห็นบ่ หน่วยกลมๆ มันครับ <laughs> ตะเว็นก็ตกดินแล้วนะครับเนาะ โอ้ ดอยนางนอนมื้อนี้ มองบ่ค่อยหันเลยครับคุณครับ ไปครับ ใส่ลงไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ มื้อนั้นเฮาใส่อยู่ฝั่งพุ้นเนาะครับเนาะ ฝั่งพุ้น ถนนเส้นพุ้นเนาะครับเนาะ แต่ฝั่งมันสูงครับ ทางนี้ก็สูงคือกันอยู่ <laughs> ไปเรื่อยๆ นะครับ ใส่ลงไปเรื่อยๆ พุ้นละ ยาวลงไปพุ้นละ มันสูงก็พอปักได้อยู่ครับทางนี้ ไปครับ มื้อนั้นเฮาใส่อยู่หั่นเนาะครับเนาะ มื้อนั้นเฮาใส่อยู่ฝั่งพุ้นเนาะครับเนาะ หม่องนี้ละ มื้อนี้เฮาใส่ตรงข้ามกันเลยครับ ไปครับ ใส่ลงไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ จะค่ำแล้วครับ ค่ำแล้วนะครับเนาะ ค่ำแล้ว เหลืออีกหลังครับ นี่นะครับพี่น้อง ที่ว่าขวยหนูหลายๆ นี่ มื้อนั้นเฮาก็ใส่มาถึงนี่เนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิใส่ไว้นี่ หลัง ครับเนาะ เห็นบ่ครับ ขอนี่เด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานมาหากินมื้อนี้ก็ขอปูขอปลาไปอยากไปกินแหน่นะครับเด้อ ขอไปป่นแหน่เด้อครับ นี่เนาะครับเนาะ หลังจากที่เฮาปักเสร็จแล้ว หลังสุดท้ายของเฮาก็สิขอเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับ เพื่อว่าเฮาบ่ได้การมาลบหลู่เนาะครับเนาะ เฮามาหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ ครับ ขอหน่อยเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ไปเนาะครับเนาะ ใส่เสร็จแล้ว หลังสุดท้ายเฮาล่ะ เฮาก็จะยามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไปหารถพุ้นละครับ ไปหารถเฮาพุ้นละ หม่องไฟพุ้นละ เห็นบ่ครับ พุ้น หม่องไฟแล้วครับนั่น นี่ครับ นี่ นี่ไฟนะครับ พุ้นละ รถเฮาจอดอยู่พุ้นละ ย่างขึ้นไปนำนี่นะครับ นำทางขึ้นไปนี่ละ นกเขาครับนอนนี่ นกเขาไม่ใช่นกเนานะครับเนาะ นกเขาไม่ใช่นกเรา เอาแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับๆ ตัวผู้ขันรับ เสร็จเรา เสร็จเรา <laughs> เห็นไหมครับ <laughs> เออ มีหยังสักตัวครับ ปรากฏว่าบ่มีหยังครับ <laughs> ครับ มื้อแลงเฮาค่อยมารอลุ้นนำกันเลยเนาะครับเนาะ มื้อแลงเฮาสิมาไต่เบิ่งอีกเนาะครับ ว่ามันสิมีโตบ่ แต่มาลุ้นมื้อแลงนำกันเลยครับ นี่ผมก็จะเข้าไปอาบน้ำไปกินข้าวกันเนาะครับเนาะ นี่ก็เดิกแล้วครับ มื้อแลงเฮาค่อยมาลุ้นนำกันครับ ครับ มาต่อกันเลยเนาะครับเนาะ หลังจากเฮาไปกินข้าวมาแล้ว นี่ก็ 3 ทุ่มกว่าแล้วครับ 3 ทุ่มครึ่งแล้วมั้ง เฮาออกมานี่ ยามรอบเดียวนะครับเนาะ รอบเดียว มายามเบิ่งเหยื่อมันซื่อๆครับ เหยื่อเขียดนี่มันนั่นหมดอยู่แล้วนะครับ โอ้ กบบ่ กบโดดลงน้ำครับ ดู โอ้ เขียดห้อยต้นล้นตายแล้ววะนี่ เขียดตายครับพี่น้อง เขียดตายซ้ำ ไฟแก๊สก็เปิดแล้วเนาะ นี่มันตายตัวนี้ มันตัวตัวนี้ บังอาจ ลุ้นไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ เสี้ยหนึ่งหนึ่งครับ นั่น จับข้อนี่มันค่อยบ่ดัง เออ มันต้องจับ โอ้ กินมันบ่นี่ มองมาใกล้ๆ เลย เดินมาใกล้ๆ ตกต้น แต้มนะครับ ได้แต้มนะครับ มาแล้ว มาแล้ว
อีกแล้ว
นั่น ถืกอีกแล้วครับท่านผู้ชม นะครับเนาะ ไปครับ ลุ้นต่อลงไปเลยเนาะครับเนาะ เอาอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ มัน โอ้ นกเขาหลายขนาดครับ ไปครับ ลุ้นลงไปนำกันเรื่อยๆ นะครับเนาะ ปลาหยังครับ โอ้ เอาครับ หันตัวแล้ว หันตัวแล้ว ของกิ่งไม้ว่ะ โอ้ ครับ เบ็ดนึ่ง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 ครับ ของกิ่งไม้กูเนาะนี่ มีกิ่งไม้เลยครับ อยู่ทางใต้นะ โอ้ บ่ของครับ บ่ของ ครับ นึกว่าของกิ่งไม้อยู่ทางใต้ ผมบ่ของครับ ครับ ไปครับ ลุ้นลงไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ได้ยินเสียงปลาดิ้นหรือปลาสวบอยู่ข้างใต้พุ้น เนื้อเขียดตายอีกแล้วครับ เหลืออีกหลัง เอ้า
เขียดอ่ะ
ตัวนี้ โอ้ มันตายต้น ตั๋วอีกแล้ว ตั๋วข่อยอีกแล้ว มันตั๋วข่อยอีกแล้ว เขียดมันตั๋วครับ เขียดมันตั๋ว นี่หยังครับ โอ้ น้ำขึ้นแท้ตัวนี้ เรียบร้อยหมด ไปครับ หมดแล้วเนาะครับเนาะ นี่ก็หลังสุดท้ายแล้วครับ ปลาเฮาก็ยามขึ้นไปหารถพุ้นละ เบิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ หลังแรกเฮาพุ้นละ ไปหาหลังแรกเฮาพุ้น มีกลับบ้านเนาะครับเนาะ รอบนี้ ยามรอบเดียวพอครับ มื้ออื่นเช้าว่ากันใหม่ นิ่มซิม เขียดหอยตะล่นคือเก่าครับ หมดแล้วครับ นี่เนาะ หลังสุดท้าย หลังแรก ไปครับ กลับบ้านเนาะครับเนาะ ถือว่าบ่เหี่ยวแล้วครับมื้อนี้ พอได้ป่นอยู่ นี่นะครับเนาะ ผลงานเมื่อคืนนี่ สี่ตัวครับ สี่ตัว สี่แต้ม พอได้ป่นแล้วครับ พอได้ป่นอยู่ ไปเนาะครับ ถ้าลุ้นต่อมื้ออื่นเช้าเลยครับ ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับเนาะ มื้อนี้เช้าแล้วครับ นะครับ เวลาก็ 7 โมงนะครับ ถ้า 6 โมงนี่มันยังเช้า มันยังมืดอยู่นะครับเนาะ ทางบ้านผมมันหนาวนะครับ นี่ก็ 7 โมงแล้วครับ เฮาสิไปยามเบ็ดคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ ไปครับ เฮาใส่ไว้เมื่อคืนนี่ เฮามาลุ้นยามมื้อเช้ากันนำกันอีกเลยนะครับเนาะ ว่ามันสิมีปลาบ่นะครับ เบ็ดหอยตะล่นคือเก่าครับ แต่เขียดบ่มีแล้ว อ้าย สิมีจักโตบ่น้อพี่น้องมื้อนี้ เขียด ปลา พุ้นนะครับ ลุ้นลงไปเรื่อยๆ เขียดหอยคือเก่าครับ นกที่มากินเขียดเลย น้ำแห้ง นี่เขียดมันคือลอยสูงเด้อ เขียดมันก็อยู่สูงเด้อวะ เอาละครับท่านผู้ชม โอ้ มีปลาอยู่ตัวนี้ นะครับเนาะ อันนะครับ แต้มแล้วครับ ได้แต้มแล้ว แต้มหนึ่งแล้วครับเนาะ เขียดหอยตะล่นคือเก่านะครับ นี่หยัง ปลาหมดแล้วบ่ครับพี่น้อง เอามาใส่ เดี๋ยวสรุปผลงานนะครับเนาะ เห็นอยู่ ได้ตัวหนึ่งมื้อนี้ พุ้นละ สรุปทั้งเทิงพุ้นละ ไปนะครับเนาะ เฮาก็สิเก็บเบ็ดขึ้นไปนะครับ เก็บเบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ก็ถือว่าบ่แห้วนะครับมื้อนี้ ก็ได้โตอยู่ ได้ป่นอยู่นะครับเนาะ ได้ป่นอยู่ เมื่อคืนนี่เฮาก็ได้สี่โต สี่แต้ม มื้อเช้าเฮาก็ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นห้าแต้มนะครับเนาะ หมายนี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ปลาก็โตงามอยู่ ครับ ผมก็จะขออนุญาตเก็บเบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ เก็บเบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ มันสวยแล้วครับ จะไปเฮ็ดงานอยู่ครับ ครับ ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบลาไปส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ